สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โอไปซื้อกับข้าวมาอีกแล้วค่ะก็ไม่เชิงว่าไปซื้อกับข้าวโออยากได้ผลไม้โอก็เลยไปซื้อผลไม้เพราะว่ากับข้าวแบบพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรเงี้ยโอยังมีอยู่ในตู้แข็งอยู่นี่โออยากได้ผลไม้โอก็เลยไปดูผลไม้มากินเนาะ แล้วไปเจอ <coughs> ไอติมอะไอติมมันลดราคาอยู่ อันนี้เนาะอันนี้ต้นบุญกับพ่อต้นบุญก็ชอบกินโอก็เลยเอามาทั้งหมด3กล่องแต่โอแกะไอติมไปแช่ไว้ในห้องแข็งแล้วก็มันจะละลาย โอก็ได้มา3กล่องค่ะอันนี้อยู่ที่ราคา1ยูโร79เซนต์ อันนี้นะคะ แล้วอันนี้อยู่ที่ราคา1ยูโร99เซนต์ อันนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่1ยูโร79เซนต์ ได้มาทั้งหมด3กล่อง ทั้งหมด3กล่องเอาไปใส่ห้องแข็งไว้แล้วเนาะ แล้วก็มาดูผลไม้นะคะว่าผลไม้โอได้อะไรมามั่ง โอได้ ทับทิมมาทับทิม ผมไม่ค่อยชอบกินหรอกนะเนาะแต่ว่าน้องสาวโอกับ พี่สาวชอบกินมากเลย แล้วเนี้ยโอก็เลยแบบว่า เอามาดีกว่าเพราะว่าเพื่อไม่เคยกินตั้งนานแล้วโอไม่ค่อยชอบกินหรอกทับทิมเพราะว่าโอไม่ชอบเม็ดมันโอขี้เกียจเคี้ยวเม็ดมันไปด้วยอะไรเงี้ย โอก็เลยได้มาในราคา อยู่ในราคานาตาฟุน ในราคา1ยูโร79เซนต์ค่ะได้มา2ลูกเนาะ แล้วก็ได้สตรอเบอรี่มาด้วยค่ะไม่ได้เลยสตรอเบอรี่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงมันเริ่มเข้าช่วงหน้าสตรอเบอรี่นะมันก็เริ่มมีเยอะก็เลยเอามาด้วยอันนี้อยู่ที่สตรอเบอรี่ Erdbeer อยู่ที่3ยูโร45เซนต์เนี่ยอันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ราคาไทยก็ต้องเอาไปคูณตอนนี้1ยูโร38บาทแล้วค่ะ ค่าเงินแข็งขึ้นเนาะแล้วก็ได้อันนี้มาเป็นแบล็คเบอร์รี่ อันนี้มาด้วย ครับ4ยูโร25เซนต์ค่ะ ก็ได้อันนี้มาก็เลยแบบว่า เอามายังไม่รู้เหมือนกันว่า ก็มากินนั่นแหละมากินเฉยๆถ้ามาทำขนมก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าทำไม่เป็นก็หนูขี้เกียจก็ไม่ทำอ่ะแล้วก็ได้เป็นอันนี้คล้ายๆแบบว่ามันจะเหมือนลูกพรุนนะคะมันจะคล้ายๆลูกพรุนแต่ว่ามันไม่ใช่ลูกพรุนนะคะ ลูกมันจะมีลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ยแต่มันคล้ายๆอะเนื้อมันก็คล้ายๆแต่ว่าชอบเนื้อมันแน่นกว่าลูกพรุนชอบอ่ะอร่อยดีโอ้ได้มากี่ลูกวะเนี่ย6ลูกค่ะได้มา6ลูกโอ้ชอบกินต้นบุญไม่ชอบกินพ่อต้นบุญไม่ชอบกินแต่โอ้ชอบกิน ก็ได้มา แล้วก็ได้มะม่วงมาด้วยอันนี้มะม่วงมันเริ่มสุกแล้วก็เลยเอามาด้วย2ลูกเพราะต้นบุญชอบกินนะถึงแม้ต้นบุญจะได้ทานง่ายๆเนาะกินเยอะๆแล้วก็ได้ เปี้ยนเนอะค่ะมันคล้ายๆสาลี่บ้านเราค่ะ ต้นมูลชอบกินมากแต่ว่าต้นมูลชอบกินสาลี่มากกว่าแต่อันเนี้ยมันก็ แก้ขัดได้เวลาที่ไม่มีสาลี่ต้นมูลก็ชอบกินแบบเนี้ยชอบมาก แล้วก็ได้ กล้วยมาด้วยกล้วยมาหนึ่งหวีแต่ว่ากล้วย ต้นบุญไม่ค่อยชอบหรอกแต่ว่าโอก็แบบให้กินเวลาถ้าแบบหิวอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาถ้าสมมติเขาหิวอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกแม่ขอกินกล้วยอะไรเงี้ยเวลาเห็นเวลาวางไว้อะไรเงี้ย ก็จะเอามาด้วย แล้วก็ได้แตงโมมาแตงโมค่ะแตงโมมาหนึ่งลูก ได้มาหนึ่งลูกเวลา ให้ต้นบุญกินนะต้นบุญจะได้ฉี่เยอะๆเพราะต้นบุญไม่ค่อยชอบกินน้ำ แล้วต้นบุญก็ชอบกินแตงโมมาก เราได้อะไรมาอีกที่เป็นของกิน แล้วก็ได้อันนี้ค่ะอันนี้เป็น ลูกพรุนนะลูกพรุนเราชอบเอามาทำพริกกับเกลือกินค่ะ <laughs> เวลาที่แบบเหมือนแบบว่ามันยากอะเหมือน เราผู้หญิงอะเนาะใกล้จะวันนั้นแล้วแบบมันยากอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาติดไว้ด้วยเวลานั้นเราก็จะเอาทำพริกเกลือกิน <laughs> เหมือนบ้านเราพุทราเชื่อมอะโอมาทำกับพริกเกลือกินค่ะได้มา กระปุกหนึ่ง แล้วก็ได้ ขนมปังมาหนึ่งแพ็คเนาะเวลาเอามา ทาเอามาปิ้งอ่ะแล้วก็ทากับช็อกโกแลตให้ต้นมุนต้นมุนชอบ มาหนึ่งแล้วบางทีเวลาทำให้พ่อต้นมุนเอาไปกินที่ทำงานด้วยอะไรเงี้ย ผมก็จะต้มไข่แล้วก็เอาใส่ไปแผ่นสองแผ่นอะไรเงี้ยพอต้นมุนก็ไปกินแบบเวลาหิวที่ทำงานแต่จริงๆเขาก็จะไปหาตอนเที่ยงเขาก็จะไปหาอาหาร ข้างนอกกินแหละแต่ว่าโอก็จะติดไปด้วยบางทีก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ Activia Mint ก็เหมือนที่บ้านเราก็จะเหมือนแบบยาคูอะเอามาให้ต้นมุนพอต้นมุนอึยากก็ เอามาแบบนี้ต้นมุนก็ชอบดื่ม มาแพ็คหนึ่ง แล้วก็ได้ Kinder ช็อกโกแลตต้นมุนชอบมากก็เลย พ่อต้นมุนก็ชอบก็เลยเอามาติดไว้ในตู้เย็นเพราะว่าไม่มีช็อกโกแลตยังไม่ค่อยมีขนมอย่างอื่นในตู้เย็นนะ ก็จะมีแต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบเนี้ย Kinder Bonbon เอ้ย Kinder ช็อกโกแลตอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ชีสมาชีสอันนี้เขาชอบกินเราก็เลยเอามาด้วยมันลดราคาก็เลยเอามา อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ลดราคาก็เลยเอามาแบบว่าเวลาที่เขาต้มมาม่าเกาหลีอะโอจะ เอาใส่ไปด้วยมันจะเยิ้มๆอร่อยดีอันนี้นะ มันก็จะมีเป็นชีสเส้นแต่โอยังมีอยู่ก็เลยไม่ได้เอามาแล้วก็ได้ น้ำตาลทรายมาน้ำตาลทรายที่บ้านหมดก็เลยเอาน้ำตาลทรายมาด้วยถุงนึง แล้วก็ได้ ปลาทูน่ากระป๋องที่เอาปลา ที่เอาปลาทูน่ากระป๋องมาว่าจะทำสลัดเย็นเอ๊ะเที่ยงนี้เหมือนแบบว่า ตำอะเอ๊ะไม่ใช่ตำอะก็ ยำปลากระป๋องทูน่าเนี่ยนะจะยำเพราะว่าเมื่อวานหรือเมื่อวานเย็นอะเมื่อวันไหนนี่แหละ <laughs> โอ้ไปเก็บผักมาจากในสวนโอ้ไม่ได้ซื้อผักอะไรมาเพราะว่าผักในสวนนะมันมีเยอะก็เลยไม่ซื้อผักอะไรมากินผักในสวนไปก่อนนะตอนนี้ช่วงนี้ประหยัดผักในสวนไอ้ผักมากเลยเพราะว่าผักในสวนมี แล้วเนี่ยค่ะโอเดี๋ยวโอจะเที่ยงนี้โอจะทอดไข่เจียวแล้วโอก็จะยำปลากระป๋อง อ่ะแล้วก็ได้นี่มาอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นที่ปอกเปลือกผลไม้เนาะก็ได้อันนี้มาอีกอันหนึ่งแต่จริงๆโอก็มีอยู่แหละแต่อันนี้โอมาซื้อมาเก็บไว้เวลาอีกอันหนึ่งมันหักแล้วอะไรเงี้ยโอก็จะมีสำรองไว้ วันนี้โอซื้อไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่กับข้าวที่โอซื้อไปวันนี้ ก็ อยู่ที่47ยูโร65เซนต์หมดไปนะเอาไปคูณ38เอาตอนนี้1ยูโร38โอก็ได้น้ำมาค่ะ น้ำมาอีก2แพ็ค มันไม่น้ำนี่โอเอาขวดไปขายอะเอาขวดที่เรากินหมดไปแล้วนะขวดที่กินหมดไปแล้วไปขวดไปขายแล้วได้ขวดค่าขวดมาเยอะมาก20ยูโรกว่าๆเลยแหละ20ยูโรเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ใบเสร็จมาด้วย แต่โอก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ขายขวดแล้วพ่อทุกคนก็เลยได้กินน้ำอันนี้ Dr. Pepper พ่อทุกคนชอบกินมากโอก็เลยอ่ะเอามาให้แพ็คหนึ่งเพราะว่าขายขวดไปได้เยอะ แล้วก็ อันนี้เป็นสปิซี่ค่ะ ใช่ไหมเป็นไม่ใช่ Bitter Lemon โอชอบกินอันเนี้ยโอก็เลยเอามาด้วยนะแล้วก็ได้คืนเขาก็คืนมาให้โอ5ยูโรกว่า5ยูโรเท่าไหร่ไม่รู้แหละโอก็ใส่กระเป๋าไปโอก็ไม่รู้นะโอไม่ได้จ่ายค่าน้ำโอไม่ได้จ่ายเพราะเอาขวดไปขาย <laughs> ค่ะคลิปนี้โอก็ลาไปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ซื้อกับข้าวอะไรเยอะค่ะซื้อแค่พวกผลไม้ซื้อแค่ ของที่แบบว่าเพราะว่าตั้งใจจะเอาขวดไปขายเพราะว่าขวดมันเต็มถุงเลยโอก็เลยเอาขวดไปขาย แล้วก็เลยไปแวะซื้อกับข้าวนิดหน่อยซื้อผลไม้นิดหน่อยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ